สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กันที่ศูนย์ Honda Car เทพารักษ์ ก็จะมา service ชุด Full Cockpit นะครับสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการที่นี่นะครับ มีเครื่องดื่มมีของกินอะไรบ้าง และมีบริการอะไรให้บ้าง ระหว่างรอรถซ่อม ไปดูกันครับ เคาน์เตอร์ใหญ่มาก มาดูกันว่ามีอะไรบ้างสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มี น้ำดื่มอะไรบ้างครับ น้ำเปล่า แล้วก็
ค่ะ ไฮโลบอยค่ะ
อ๋อเฮบูบอยน้ำแดงเนาะ
สีดำก็เป็นโอเลี้ยง
อ๋อแล้วก็โอเลี้ยงนะครับผมอ๋อ
ค่ะแล้วก็เป็นชามะลิ
อ๋อชามาลิส่วนนี้ก็จะเป็นของทานเล่นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืมตรงนี้สำหรับสายกาแฟ อันนี้ฟรีฟรีหมดเลยใช่ไหมครับ
ฟรีค่ะ
สำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋ออ๋อในหม้อด้านหลังมีขนมจีบซาลาเปานะครับ แล้วก็
หน้าไก่
มีข้าวหน้าไก่ด้วย ตัดคลิปเลยได้ไหมหิว <laughs> test ระบบเรียบร้อยนะครับพวงมาลัย ที สามร้อย ใช้งานปกติ อ่าตัวเครื่องใช้งานปกติทุกอย่าง ส่วนต่อไปก็คือเป็นส่วน body เดี๋ยวมาเช็คน็อตกันว่าแน่นทุกจุดหรือเปล่า มีตัวไหนผิดปกติไหม ศูนย์ไหนที่ต้องการอยากมีเป็นแบบว่าเครื่องเล่นสำหรับลูกค้าที่ยังนั่งรอ service รถอยู่ ก็สามารถติดต่อมาได้นะครับที่ GGK Shop นะครับผม